ท่อเวนจูรี่หรือท่อหัวเจ็ตเพิ่มอากาศนะครับ อันนี้เป็นท่อที่เราทำเอง ใช้ ท่อประปาท่อเล็กทั่วไป ก็ใช้ข้อต่อ3ทาง หลักการก็คือ อุดรูอากาศตรงนี้ ไม่ให้อากาศเข้ามันก็จะมีแค่น้ำออกมานะครับ เนี่ยเมื่ออุดรูนะอุดรูอากาศตรงนี้ มันก็จะมีน้ำออกมาเมื่อเราเปิด ให้อากาศเข้าไปผสมกับน้ำก็จะเกิดฟองอากาศออกมา สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู ท่อเวนจูรี่หรือท่อหัวเจ็ตเพิ่มอากาศนะครับ อันนี้เป็นท่อที่เราทำเอง ทำง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นบ่อปลาครับที่เราทำขึ้นมาแล้วก็ ต่อกับเครื่องปั๊ม ต่อปั๊มตรงนี้ แล้วก็ต่อเป็นทางแยก2ทางนะครับ เข้าถังกรอง แล้วก็ต่อมาอีกทางหนึ่ง มาออกหัวเจ็ตตรงนี้ วันนี้จะพามาดูว่าหัวเจ็ตที่เราทำเองเนี่ยทำง่ายๆหลักการมันคืออะไรนะครับท่อเติมอากาศเนี่ย อันนี้ก็ใช้ท่อประปาทั่วไปนะ เดี๋ยวถอดให้ดู ใช้ ท่อประปาท่อเล็กทั่วไป ก็ใช้ข้อต่อ3ทาง หลักการก็คือ ให้น้ำที่เข้าเนี่ยช่องเนี้ย นะทางนี้นะ ให้มันเล็ก เล็กกว่าช่องที่ออกช่องออกคือเป็นช่องปกติเลย ไม่ต้องทำอะไร เราแค่หาอะไรก็ได้ที่มันอุดรูตรงนี้แล้วก็เจาะรูให้มันเล็ก เพื่อที่จะชะลอน้ำที่จะออกมา แล้วก็ต่อท่ออากาศขึ้นมาข้างบนตรงนี้เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ หลักการก็คือเมื่อน้ำที่ออกมาโดนชะลอ แล้วมาเจอกับช่องอากาศตรงนี้มันก็จะทำให้น้ำที่ออกมาเนี่ย ดูดอากาศเข้าไปผสมกัน ให้เกิดเป็นฟองตรงนี้นะครับ ก็เหมือนการเติมอากาศเข้าไปใน น้ำ ให้น้ำมีคุณภาพที่ดีขึ้นมีออกซิเจนที่เยอะขึ้น ก็ไปลองทำดูก็ได้นะครับในการต่อ ต่อหัวเจ็ตเติมอากาศง่ายๆ เดี๋ยวผมให้ดูว่าถ้าเกิดเรา อุดรูอากาศตรงนี้ ไม่ให้อากาศเข้ามันก็จะมีแค่น้ำออกมา เนี่ยครับ เนี่ยเมื่ออุดรูนะอุดรูอากาศตรงนี้ มันก็จะมีน้ำออกมาเมื่อเราเปิด ให้อากาศเข้าไปผสมกับน้ำก็จะเกิดฟองอากาศออกมา เนี่ยหลักการง่ายๆนะครับไปลองทำกันดูนะก็คือให้น้ำ ที่เข้ามาเนี่ย ผ่านตรง สามทางตรงนี้ หาอะไรก็ได้เข้าไปอุด แล้วก็เจาะรูให้มันเล็ก เพื่อชะลอ ส่วนตรงนี้ก็คือเปิดปกติ เราก็จะได้เป็นตัว เวนจูรี่หรือหัวเจ็ตพ่นอากาศนะครับ ในราคาประหยัดมาก ทำเองได้ลองทำกันดู ปั๊มก็เป็นปั๊มทั่วไปนะ ที่เป็นปั๊มซูโบ ตรงนู้นก็จะมีตัว ที่ดัก ฟองอากาศ ลองทำมาดูนะครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ